ให้แต่งแบบไหนอ่ะ ผมก็แต่งตัวไม่เป็นผมก็เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยลุยๆอ่ะ แต่แม่ส่งมาให้กันแล้วผมก็เลยจัดไป <laughs> แต่งไม่ถูก ทายาเสียโฉมมา <laughs> ไม่เสียแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เอ็นดูเดวิลครับ แผลถูครับถูกับพื้นถูก็ ไอเนี่ยกำแพงอ่ะ มันก็เลยเป็นแผลคันมัน เป็นประจำครับ ดื้อ <laughs> ครับเดวิลไม่ค่อยห่างหรอกครับไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นชอบ วิ่งไปไหนตัวไหนไม่รู้ เดวิลไปแป๊บเดียวมันก็กลับมาละ <laughs> ขอบคุณมากครับ ที่คิดถึงหมาทุกตัวเลยคิดถึงน้ำชาด้วย โอ้หมดแล้วเล็บอ่ะ <laughs> เดวิลจับได้ครับ เดวิลไม่กัด แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ <laughs> ไม่ ดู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 ออซออซอออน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  ออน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  เดวิลมันไม่ชอบคนกินเหล้า ไม่ชอบคนสูบบุหรี่ มันเหม็น แล้วคนแต่งตัวลุ่มล่ามอ่ะ มันกัด <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักมันก็เข้ามาหามันไม่ไปไหนไกลหรอกเดวิลอ่ะ อะไรนะขอ ขอลากใช่โชว์ความรอหน่อยครับ <laughs> ลากไส้อยู่ในในบ้านน่ะเนี่ย อ้าวหมดหมดหมดแล้วเล็บพ่ออะ ฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มาหาแล้ว มันไม่ไปไหนไกลหรอกเดวิลอ่ะไม่เหมือนหมาตัวอื่น เดวิลมันเป็นห่วงเรา ใช่หมาตัวผู้มีนมด้วยนะ นม <laughs> <laughs> ใส่สองชั้นเวลาเจอ <laughs> ครับรักมากครับอยู่กันหลายปีแล้ว เนาะ ดูดู <laughs> พับหูด้วย พับหูระบายอากาศด้วย ไม่ ยานหมดแล้ว ที่บ้านมี แบ่งไหมคะ อะไรนะ เดี๋ยว ข้าวหมาเด็กกับข้าวหมาอายุเจ็ดปีขึ้นไป ไม่นะครับมันก็กินเหมือนกันนี่แหละ <laughs> ไม่เห็นต้องแบ่งเลยครับ มันก็กินเหมือนกันเนี่ย ลูกหมาก็ให้มันกินเหมือนกันนี่แหละครับ น้ำชามยังกินอาหารหมาเลย <laughs> พระอินทร์หน้าเขียว <laughs> ดูดิเนี่ย ดูวิ่งโซ่โซ่ วิ่งออกกำลังกายมากจัด โซ่ตีขามันอะ เป็นแผลเลยนะเพิ่งจะหายเนี่ย หมาพวกนี้มันชอบออกกำลังกายครับ <laughs> น้ำชาเห่าได้แน่นอนนะ <laughs> น้ำชา น้ำชา ดูดูขยับตัวแล้วขยับตัวแล้วเรียกมันขยับตัวแล้ว น้ำชา หาพ่อเร็ว มาพ่อเร็ว เร็ว พ่ออยู่นี่ น้ำชา น้ำชา โอ้ย โอ้ยโอ้ย น้ำชา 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 เร็ว <laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว น้ำชา น้ำชาหาพ่อเร็ว น้ำชา ไปนะ อันนี้ร้อง พอไปนะ ไปนะ <laughs> ไปดีกว่าไปไปไปทิ้งกันไว้เงี้ย แกล้งกันมาก <laughs> เอามันเป็นยาครับยารักษาแผลครับ ไซคอน เป็นยาดีครับ มันจะไม่มีหนอนแมลงวันแผล ผมยังฉีดเลยเนี่ย <laughs> เอาเอาของเอาของ ของหมามาฉีดแผลตัวเองเลย ไอ้อ้วน ไม่ไปละ ไอ้อ้วน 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 ได้ครับ มันเป็นยาอ่อนไง นี่ซื้ออย่างเงี้ย ซื้ออย่างงี้เนี่ยใช้เนี่ย ดี แต่แพงหน่อยนะ บอกไว้ก่อนนะ มานี่ เร็ว โอ้ย ผมบอกดีก็ดี <laughs> เชื่อผมอันนี้ดี ไซคอน อ่ะเข้าที่ คอย อ๋อไอตัว นั้นมันหลุดไปอันนึง ไอ้มันไม่มีอันนึง ถ้าเอา ผ้ามาใส่ข้างนอกอ่ะข้างในมันจะอ้าไง ปลอกคอมันยาวไงปลอกคอมันใหญ่ เดี๋ยวต้องหา กิ๊บมาล็อกตรงนี้อีกที ถ้าเอาตรงนี้ออกใช่ไหมตรงนี้มันก็จะพอง เนี่ยข้างๆนี้มันก็จะพอง แล้วทีนี้มันก็จะหลุดแล้วมันก็ต้องใส่ไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปเอาไอ้นี่มาใส่ มันมีอยู่ที่ในบ้านอะ ประมาณห้าร้อยมั้งเนี่ยผมจำไม่ได้นะลืมไปแล้ว มาเนาะ ใช่ป่ะไม่รู้นะ เวล ดิ้นแกดิ้นแก มางี้ แดนมางี้ ทางนี้ดิ มาเร็ว มางี้ ครั้งที่แล้วผมให้พวกซื้อให้อ่ะ ประมาณนี้แหละ อ๋อผมไปหาซื้อเองแล้วมันไม่มีไง <laughs> ผมก็เลยฝากเขาซื้อ มันคิดผมห้าร้อยอ่ะ <laughs> ที่เหลือก็คิดเอาแล้วกันครับ <laughs> ใช่ มีสายโหดคุมทุกจุดเลย ฮึบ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  ทางนี้แล้วนะ ไม่เข้ามา ยังไม่ได้ทำปอกคอ เอ้ยตะกร้อเข้าปากเลยเนี่ย เนี่ย